สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 5 ตุลาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนะคะ นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากทุกคนแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะมีกลุ่มฝนปกคลุมภาคกลาง เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะคะ พัดเอาลมระดับ 500 ค่ะ เข้ามายกตัวเป็นฝนนะคะ วันนี้ฝนเน้นภาคกลางนะคะ ภาคกลางมีฝนประมาณ 80% ภาคอื่นๆก็ประมาณ 60% ค่ะ อันหนึ่งในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 ตุลาคมค่ะ ลมหนาวจะลงมาปะทะนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงก่อนนะคะ ตอนบนก็อากาศจะเย็นลงค่ะ รอตั้งรับนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้นะคะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง โดยมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณภาคกลาง ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และอ่าวไทย ซึ่งลักษณะเช่นนี้ จะทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ พื้นที่เฝ้าระวังฝนตกหนักพื้นที่สีเหลืองนะคะ ทางภาคเหนืออยู่บริเวณจังหวัด ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริเวณจังหวัด ชัยภูมิ และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อยู่บริเวณจังหวัด นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี กาญจนบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออกบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด และที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่พื้นที่เสี่ยงภัย ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนัก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ และในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 7 ตุลาคม ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนตามแนวร่องมรสุมค่ะ ขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ และอ่าวไทย มีกำลังปานกลาง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่ง และมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออกค่ะ ในช่วงวันที่ 9 ถึงวันที่ 14 ตุลาคม บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากจีนนะคะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศทางลมก็แปรปรวน บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นบางพื้นที่ค่ะ และมีอากาศเย็นในตอนเช้า ทางภาคเหนือ ลมตะวันตกเฉียงใต้จะเริ่มเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นสัญญาณเปลี่ยนผ่านฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวนะคะ และช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย